วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ถือเป็นท่าทีล่าสุดและก็ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับคำประกาศของนายก่อแก้วพิกุลทองแกนนำนปช.และสสพรรคเพื่อไทยที่ประกาศว่าให้คนเสื้อแดงเตรียมพร้อมหากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการล้มล้างการปกครองก็จะได้ดำเนินการให้ประชาชนจับกุมตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไว้และเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นทหารก็จะดำเนินการยึดอำนาจก็จะได้มีการปะทะกันระหว่างทหารและคนเสื้อแดงรวมทั้งมวลชนที่จะออกมาสนับสนุนทหารซึ่งการประกาศดังกล่าวของนายก่อแก้วยืนยันว่านี่ไม่ได้เป็นการข่มขู่แต่เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นจริงก็ต้องกลับมาคิดทบทวนแล้วครับสำหรับคนที่ได้รับฟังข่าวนี้ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรและจะยอมให้นายก่อแก้วและคนเสื้อแดงทำแบบนั้นหรือไม่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ